สวัสดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้วแล้วก็พี่ฟอสคือตอนแรกนะทุกคนพี่ฟอสเนี่ยร้องมากเลยแต่พอเห็นว่ามามีอ่ะจะถ่ายคลิปแล้วก็อุ้มมานั่งตักก็เป็นอย่างที่เห็นจากก็คือไม่ร้องเลยแถมนั่งตาแป๋วด้วยนะไม่รู้กล้องจะเห็นไหมเนี่ยโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงการนัดตรวจหลังคลอดสำหรับแม่ๆที่แบบหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจำเป็นไหมนะที่จะไปหาคุณหมอคือเราอยากจะมาบอกว่าจริงๆแล้วจำเป็นมากนะทุกคนเพราะว่าคุณหมอเขาจะดูว่ามดลูกเราเข้าอู่ไหมเรามีก้อนเนื้อที่หน้าอกหรือเปล่าหรือว่าเราเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมและที่สำคัญเนี่ยคุณหมอเขาจะดูว่าเราจะมีวิธีการคุมกำเนิดอย่างไรเพื่อที่จะไม่ท้องเร็วจนเกินไปนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการใส่ห่วงฝังยาคุมหรือว่ากินยาคุมอะไรประมาณนี้หรือฉีดยาคุมเป็นต้นนะทุกคนเราจะมาบอกว่าส่วนมากคุณหมอเขานัดช่วงไหนนะคุณหมอเขาจะนัดประมาณ6สัปดาห์อันนี้เราพูดถึงตัวเรานะคุณหมอเขาจะนัด6สัปดาห์พอนัดก็จะไปแผนกสูนั่นแหละพอไปถึงเนี่ยก็จะมีแม่ๆหลายๆคนที่จะแบบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าเราคลอดใกล้ๆกันนะทุกคนคุณหมอก็จะซักประวัติถามเกี่ยวกับเรื่องน้ำคาวปลาว่าหมดหรือยังแล้วก็จะเริ่มตรวจภายในนะของเราเนี่ยจะตรวจเหมือนคล้ายๆกับการตรวจปากมดลูกเลยว่ามันเปิดหรือยังก็คือใช้นิ้วเข้าไปนะทุกคนก็คือตรวจเสร็จก็ไม่มีปัญหาอะไรมาคำก้อนที่หน้าอกว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมไหมก็ไม่มีนะทุกคนแล้วก็ดูเรื่องน้ำนมประมาณนั้นนะโดยรวมก็ควรที่จะไปอย่าขี้เกียจนะแม่ๆแต่ละคนตอนนี้พี่ซิลแล้วก็พี่ฟอสเนี่ยอายุ5เดือนแล้วนะคือเราจะบอกว่าช่วงอายุ5เดือนของเขาเนี่ยเขาจะกินน้อยลงคือจะกินน้อยลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าลูกเราเนี่ยติดคุยมากขึ้นแล้วก็ติดเล่นมากขึ้นนะทุกคนสามารถกินนมไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยได้เลยอะคือเราตลกมากก็คือใช่ไหมลูกครับ ใช่ไหมครับ นิ่งเลยนิ่งเลยเดี๋ยวอีกหน่อยนะจะต้องมีคนมาดำเนินรายการแทนแน่นอนคือเขาจะเล่นมากขึ้นนะแล้วก็คุยเสียงดังเอะอะมาเธอมากจะบอกว่าทุกวันนี้คือตื่นเช้ามาคือไม่เคยตื่นทันลูกเลยนะเพราะว่าลูกดิฉันตื่นเช้ามากจ้าก็ไม่ต้องห่วงเนาะคุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะทุกคนที่เขาจะกินน้อยลงแล้วก็เล่นมากขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ก็เขากำลังเริ่มเติบโตนะความก็ความเก่งแล้วก็ฟันกำลังใกล้ที่จะขึ้นเขาก็จะดูดแบบดูดเหงือกดูดฟันดูดปากประมาณนี้นะต่อกันที่การให้กำลังใจแม่ๆหลังคลอดนะทุกคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองว่าโอ๊ยไม่มีอะไรที่มันเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นผมเนี่ยที่มันร่วงหรือว่าหุ่นที่บางทีอาจจะมีพุงน้อยๆหรือว่าการเวียนหัวที่ง่ายขึ้นการเหนื่อยที่ง่ายขึ้นหรือว่าการปั๊มนมที่เราจะต้องปั๊มนมตลอดนะทุกคนเพราะว่าในขณะที่คนอื่นได้หลับได้นอนนั้นเราก็ยังต้องตื่นมาปั๊มนมใช่ไหมเราอยากจะมาให้กำลังใจแม่ๆว่าเราทุกคนสวยในแบบของเรานะทุกคนแล้วก็เวลาเห็นผิวที่มันอาจจะยังไม่เข้าที่มันจะมีความกล้ามีความอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร เราถือว่าเดี๋ยวเราก็มาฟูมฟักใหม่ได้อัดมอยเจอไรเซอร์เข้าไปอัดครีมเข้าไปทาครีมเข้าไปแล้วก็อย่าเครียดนะทุกคนที่สำคัญอย่าคิดเยอะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้าหลังคลอดโดยไม่รู้ตัวนะแล้วก็ให้มองหน้าลูกเข้าไว้นะทุกคนแล้วก็สู้ต่อไปเราเชื่อว่าแม่ๆทุกคนนะสวยในแบบของตัวเองที่เรามาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามีลูกเพจนะเข้ามาขอกำลังใจนะทุกคนเพราะว่าเขาเหมือนรู้สึกไม่มั่นใจเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเป็นแม่คนแล้วเราคลอดลูกมาแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอะมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเราก็ไม่เห็นต้องเครียดเลยเราสามารถมองกระจกแล้วก็ให้กำลังใจเราได้ว่าเราสวยเหมือนเดิมและเราก็สวยมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเราให้สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นบนโลกนี้นะทุกคนถ้าเราไม่ให้ความมั่นใจกับตัวเราเองเราจะไม่สามารถส่งต่อความมั่นใจให้กับเด็กน้อยของเราได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อย1คน2คนหรือ3คนนะเราอยากจะบอกว่าแม่ๆทุกคนนั้นสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วนะส่วนในเรื่องของผมเนี่ยเราจะบอกว่าผมอะร่วงอยู่แล้วไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติเลยมันเป็นเรื่องของแม่ทุกคนที่ต้องพบเจอไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งผิดปกติที่เราเจออยู่คนเดียวนะทุกคนเราไม่ได้เป็นแม่คนเดียวที่ผมร่วงทุกๆคนนั้นเผชิญเหมือนกันก็คือผมร่วงเราทำไงได้ก็คือกินซิงค์จากกินเยอะๆกินปลาเยอะๆกินอะไรไปเยอะๆแล้วก็ถ้าเรารู้สึกน้อยเราก็แค่ตัดผมเหมือนเราเห็นไหมทุกคนเราก็ตัดผมเรารู้สึกว่าการตัดผมก็คือการเปลี่ยนลุคอย่างหนึ่งที่ทำให้เราก็สวยในอีกแบบหนึ่งนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมมันก็จะยาวขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วส่วนแม่ๆคนไหนที่ปวดข้อแล้วก็รู้สึกว่าเดินอะไรก็กรอบแกรบกรอบแกรบไปหมดทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมก็แค่กินน้ำมันตับปลากินแคลเซียมเสริมเข้าไปกินนมเสริมเข้าไปเยอะๆนะเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างแน่นอนให้เวลากับร่างกายสักประมาณ6เดือนทุกอย่างจะกลับมาเข้าที่ก็อย่าลืมเนาะเพราะว่าเราท้องตั้ง9เดือนเนาะฮอร์โมนอะไรก็เปลี่ยนไปตั้งเยอะตั้งแยะก็ต้องให้ร่างกายฟื้นตัวบ้างก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นการฟื้นฟูร่างกายนะทุกคนอีกอย่างที่จะเปลี่ยนไปก็คือเราจะมีน้ำนมใช่ไหมก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นความ Amazing ที่มันจะเกิดขึ้นไม่นานเท่านั้นเองเราไม่ได้มีน้ำนมไปตลอดชีวิตนะทุกคนคิดแค่ว่ามันเป็นความ Amazing ในช่วงนี้ที่แม่ลูกอาจจะต้องพบเจอกับน้ำนมเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าน้ำนมไม่มาเราก็คือมนุษย์ปกติแล้วนะทุกคนอย่างตอนนี้เราก็รู้สึกแบบเห็นน้ำนมแล้วก็โอเคมันเป็นความ Amazing นะที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีนะทุกคนคิดแค่ว่าเรา Amazing มากเราถึงมีน้ำนมนะจ๊ะก็คือคิดบวกให้กับตัวเองคิด positive ให้กับตัวเองนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรมากเลยมีแค่การให้กำลังใจแล้วก็บอกแม่ๆที่จะไม่ยอมไปตรวจน้ำคาวปลาว่าควรไปตรวจแล้วก็จะมาบอกอัปเดตอาการของคุณลูก5เดือนอู้หูจามจ้ะที่บอกว่ากินน้อยลงเล่นมากขึ้นที่ไม่เห็นพี่ซิวเพราะว่าพี่ซิวกำลังหลับนะจ๊ะก็เห็นพี่ฟอสไปก่อนเนอะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายพี่ฟอสลาคุณผู้ชมก่อนลาพี่ๆก่อนบ๊ายบาย เฮ้บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้มาพูดตอนท้ายนะทุกคนสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจแม่บ้านสายติสท์ด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย ฟอสบ๊ายบาย บ๊ายบาย